นั่งโต๊ะพอแล้ว
ผมนั่งโต๊ะเลย
นั่งนี่แหละโต๊ะประธานไง
นั่งตักถามตัว
ครับผมพยาชาติเอ้ยมาเลยเฮ้ย เขาเจ้าสิมายามเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นั่งนับกันเด้อวันนี้
เอาไปพูด นี่จานออกมาเนี่ย คนสัตว์มานำอยู่
เออ เพิ่นกำลังสิขึ้นลูกกำลังสิขึ้นเฮียนกำลังสิวนสามรอบ
กัดกัดกัดฮอดรอบที่สามอาจารย์ว่าเออมาทีนะ
ไปเลยหยังก่อนมัน
เป็นหยัง
เสา มาสามเด้อ
เออบ่บ่โดนดอก
เอาน้องไว้ นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
โอโทติยัมปี
ติยัมปี
เสาไส้สี
เสาไส้สี
ทิฏฐิลาโภ
ทิฏฐิลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ตาติยัมปี
ตาติยัมปี
เสาไส้สี
โอ้เจ้าของเฮียนมาพี่น้ำกันหลายๆเนี่ยมาถามต่อไปเนี่ย
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ผู้ขานี่
ผู้ขานี่
ว่าเรื่องงามย่ามดี
เลิกงามยามดี
ที่ขึ้นเฮียนไม่ใส่หยาเต็ม
สิขึ้นเฮือนไม้ใส่หยาเต็ม
ในมือนี้
ในมือนี้
ข้าพเจ้านี่
ข้าพเจ้านี้
สิเดินทาง
สิเดินทาง
ไปเฮียนข้าพเจ้า
ไปเฮียนข้าพเจ้า
ณบัดนี้
ณบัดนี้
ว่าให้เนี่ยย่ายางไปพุ่นบัด รอบที่สามที่สาม ผู้ชายลูกผู้ชายทำงาน
ตั้งมา มากวน ไปกันนะ
เต็มกับหน้ากับบุงยุบ
เอาเธอผักตักจอกบ่มีจอกผักมาได้เลย ได้ล่ะนี่ยังเด็ก ได้ล่ะ
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
เร็ว
พูนข้างหน่อยบ่เห็น
จักรอบแล้วล่ะเฮ้ยนี่แม่
ข่อยว่ามาถือหมอข่อยเก็บเอาแล้ว เจ๊กไปทางไหนวะไปเอาเงินมาใส่อัน ไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กเอาเงินมาใส่ อันเอาเงินมาใส่อันนั่นอันเสาน้ำ น้ำเสา
เพิ่มมาบายของตัวข่อยเด้อ
อยู่ใส่เอ้ยอยู่ใส่
ใส่เรื่องใส่เกือบเสร็จแล้วไม่ใช่พาม อันนี้ใส่เกือบเด้ใส่เกือบ ใส่เกือบ
เอาเมียเอาแม่เก็บแน่
เออมวนมวนสนุกสนานเด้อพากัน
แม่บ่แม่นพ่อแม่ เมียนนั่นเมียนบ่ได้เฮ็ดมาแต่เมียน
บ้านโคก
พ่อหมอคือยางเร็วแต่
เอาว่าหมอกับนุ่มเนี่ยเนาะ บ่เฒ่าบ่แก่บ่ล่ะ
บ่ถ่าเจ้าของบ้านเนาะ
เก็บเอาเงินโศกเงินไส้แน่น่ะ
บอกคือว่าจะบ่ได้
เก็บเอาแน่ เก็บเอาแน่พี่น้องก็เก็บเอาแน่ได้ผู้ละบาทละเบี้ยก็ดีตัวเก็บเอาแน่ มาให้อาจารย์จักบาทได้หนิมา บาทนึงก็สิร้อยล้านตัวเนาะ เอาบาทเดียวเอาสามบาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เอาบัดนี้ โอ้เอา
ว่าท่านหอดกับขอผักเด้อ
เอาพี่น้องมา
หางหางหอดไปหางหอดไป
มาเด้อมามาน้ำกันพร้อมสักก้อนเด้อบ่เนี่ย
งานแล้วๆในหมู่น้ำก้นนั่นน่ะเพิ่นว่าให้เขียวก็นั่น
มันเพิ่นเห็นเห็นใจเนาะว่าต้องว่าเพิ่นปิดไฟไปเลยนั่งห้องกว้าง
เอาไป เอาไปพ่อหมอ
เอาไปแล้ว
ฮะ
ฟังเด้อฟังเด้อ
เงินถ้าเงินมีบ่แพ้ไปยังพากันมาทางนี้
โอ้ย รถไฟมาจากเมืองมันคำท่องเด้อเมืองดินแดงแสนอบอุ่น ก็ได้ได้ยินข่าวว่าอยู่หม่องนี้นี่สั่งเฮียนไม้ใส่หญ้าเตรียมก็ได้พากันอย่างมาสนอก
โอ้ ผมสองฟ้าผ่าสองดาวเจ้าได้มาบ่
ได้มาอยู่กบซ่องฟ้าผ่าซ่องดาวนี่ก็ได้มา
โอ้ได้มาอยู่บ่จีเออ
แนว
คุณพระพุทธพระธรรมเจ้าได้มานำบ่
พระพุทธนี่ก็ได้มา
โอ้ห้วยมีหมดตัวนี้แม่
มา
ห้วยมีหมดตัวนี้แม่
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็ได้มาเบิด
เงินทองความท่าสีท่าสาได้มานำบ่
เบิดอยู่ตัวละ
สายสายอยู่สายโอ้ห้วยพวกเจ้าคือได้มาหลายอย่างหลายแนวแต่ห้วย
เออ
โอ้มีหลายอย่างหลายแนว
เออแถวเขานอกง่าได้มานำบ่แถวเขานอกง่า ห้วย
มาอยู่มาทุกกัน
เฮ็ดจังได๋ไหลนี่พวกเจ้า ที่ได้มานี่กะเมียบอกตัวได้เมีย
อะไร
ฮะ
เอาสิไรฟังเด้อเสาเด้อ
ครับ
เสาต้นที่หนึ่งก็คือพิทักษ์พมหน้างามเด้อ
สาธุเอา
เสาต้นที่สองก็คือหน้าเมืองพม
สาธุ
เสาต้นที่สามก็คือทรงพระนคร เสาต้นที่สี่ก็คือเท้าขุนเมือง เสาต้นที่ห้าก็คือเฮียนพระราหุล เสาที่หกอีกก็คือ ขุนพระคลั่ง เสาต้นที่เจ็ดก็คือบังพ้ยไพ่ เสาต้นที่แปดก็ใช้ยามงคล เสาต้นที่เก้าก็คือตั้งใจมันเออเออ อันเสียให้ไรหลังคาน้ำบ่บ่
ก็สิไรตัว
เออเอา ดังซื้อเจ้าต่อเด้อ ป้องรอซื้อว่านั่งคำไหล บันไดซื้อว่านั่งคำแก้ว หางตรงซื้อว่าเจ้าซับซื้อ
สาธุ
สัญญอซื้อซื้อว่าเจ้าคำแขนเนาะ
แม่นครับ
ไม่ละแน่ซื้อว่าเจ้ากอละไม้
สาธุ
อกไก่ซื้อว่าเจ้าคำบุญเฮือง เครื่องไฟซื้อว่าเจ้าบุญโฮม เออปั้นล้มซื้อว่าเจ้าถมเทา ก้อนเข่าซื้อว่าเจ้าคำสู้ ประตูหน้าตั้งคือว่าล้มทอเข่า ผู้มาเข่าซื้อว่าเจ้าบุญหนา หลังข้าคือเจ้าปกป้อง เฮ็ดขึ้นแล้วงามดีอองตองเนาะ ขึ้นแล้วอายุมันคนยืน
สาธุเอาเอาเอาขันนั่นกับพากันขึ้นมาอยู่ซะเด้อขันขึ้นมาหลายแนวปานนั้นมาได้ความหลายแนวอยู่
นอนกำบันกับว่ามีโรคมีภัย
สาธุสาธุ
หนุนลางเนาะ
เอาสาธุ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 
เขาเปียกพูดเต็มเรา
เอา
มีลูกและเต้าอยู่ทรงกินเย็น
สาธุ
เขาบ่เห็นเว้นกับบ่ไก่เนาะ มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดี
เต็มบ้าน
ของเจ้าเจ้าของบ้านเนาะ สิ้นของเจ้าวาสนาน้ำทรง วาสนาตกลงของน้ำกระลำคา มีหลายก็ค่อยพอบุญหน่อยหากเห็นแต่ยินบ่ เอา
เอาเอาเอาพากันขึ้นมาซะพากันขึ้นนั่นซะแต่เอา
เออเอามาไปโอ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยังยัง ชนะปะทังยาติ ยังยัง ชนะปะทังยาติ ยังยัง ชนะประทังญาติ พุทธังแค้วคาด ธัมมังแค้วคาด สังฆังแค้วคาด ให้ผู้ขานี่ ชนะศัตรูหมู่มารณบัดนี้ ด้วยเถิด สาธุสาธุ สาธุเงินเมื่อไหลมาห้อง เหยียบขันที่สอง เงินทองไหลมาหา เหยียบขันที่สาม
เหยียบขันที่สาม
มูท่าสีท่าสารับยันเขามารับใจ
ท่าสีท่าสาแดงเขามารับใจ
เหยียบที่สี่แล้วก็เหยียบขันที่สี่
เหยียบขันที่สี่
เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน
เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน
เหยียบขันที่ห้า
ขันที่ห้า
อาจสิเป็นคนอายุมันคนเยิน
เป็นคน
ผู้ใดสิมาล่างตีล่างเท้าของเงินบัดนี้เร็วๆเหยียบทั้งสองขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สาธุ ผู้ขานี่เอาอนุญาตให้ขึ้นไปเนี่ยอนุญาตแม่นเงี้ยของมันจะไข่เป็นบ่ แม่นเงี้ยของ ผัวเมียคู่นี้เป็นบ่
แม่นแม่น
แม่นแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
อนุญาตดิ จะสั่งกับไส้โยสามเทียไส้โย ไส้โย ไส้โยเอามาดิเอามาบัดนี้แม่นเฮียนมันต้องไปเนาะ
แม่นครับ
มามาบัดนี้โอ้โทษจะได้ขึ้นเนาะ นี่ได้มาเด้อแนว อันนี้ก้อนทองก็ได้มาเด้อบัดนี้ก้อนทองก็ได้มา ก้อนทองก็ได้มา อันนี้มันต้องใส่เนาะ
เอามาได้ของ
มันบอกมันมาทำเนี่ย
ได้มาเบิด
เอา
แล้ววันนี้อัน อันนี้ก้อนเข่าดิบ่ดีบ่เอาดิ เออเอาแต่ก้อนเงินก้อนขั้นก้อนทอง เอาไอ้
เอาไป
ไปแค่พอดีเดี๋ยวมาสาธุบัด
มาเปลี่ยนแยกเปลี่ยนข้างเลย
บ่แล้วก็นอนใส่ไปที่นี่แม่
เห็นชัดเลยมาขัดอะไรไม่เข้า
เอาลังคนคนก็ให้เจ้าของเฮียน
ไว้ประมาณนั้น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เท้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แก่แล้ว
ไก่ไก่ก็ขังดี
เอา
แจกไว้แจก
แจกไว้แต่แล้ว
เฮ้ยกล้องมาอะไรจะมาเนี่ยเลย
โอ้ยเอาเอาเอา
ที่ไหนมีอยู่หลังแกง
เด้อ
เจ้าไหนถูกเล่นไหม นอนหลับฝันดีวะ
เก้าสวยสิบสวยกับพ่อทอสวยไปแขมเนาะ เก้าง่าสิบง่ากับพ่อทอง่าเรียนมีเรียนเกียง เก้าเสียงสิบเสียงกับพ่อทอเสียงแม่งง่วง เก้าท่วงสิบท่วงก็ทอท่วงแย่งกลางดง เก้าซ่องสิบซ่องกับพ่อทอซ่องสิบฉางนี่พี่น้องเก้าสร้างสิบสร้างกับพ่อทอสร้างใหญ่เอราวัณ เออเก้าฝันสิบฝันกับพ่อทอฝันขึ้นนี่
ฝันดีวะ
ฝันขึ้นนี่ฝันดีเป็นประหลาดนี่ ฝันว่าเทพพระท่องไทยโคนเงินของท่องมาบ้านนี้เดียมยกยกนะ
สาธุสาธุ
เงินท่องร้อยล้านพันล้านเดียวทั้งท่าสีท่าขาทั้งท่าท่าบริบ้านมาเต็มหมดถูกแนว สองสามวันนั่นแหละ ก็ฝันว่าเอาของดีของงามลงมานี่นี่คนพระพุทธเขามาคนพระธรรมเขามาคนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขามามาแต่ เอาใส่ใส่หมอนคุณ
สิเป็นยังไง
ฝันว่าเงินหอบเงินหอบท่องมาถึงบอกไม่บาทบ้านนี้ลูกคุณเป็นเย็นไปใส่มาใส่ไก่ตลอดปลอดภัย แค่ข้าเจ้าพยานตาไล่ว่าให้มีเรียมมีเล่า ไปมิตรโศกตะไส้ ให้แต่เงินเนี่ยหลังนี่เสียหาก็ได้มือละร้อยล้านพันล้านนี่ พันล้าน แต่ว่าฝันแบบนี้ฝันดีบ่ป่ะเนี่ยฝันดีฝันดีไหมบ่ แต่ว่าฝันว่าเพิ่นห้องเงินหัวข้ามาดิหาคุณตังมาจะก่อนเด้อ หาคุณตังมาจะก่อน ท่านเดียว ฝันว่าเพิ่นเอามาไว้นี่ล่ะอืม แม่นี่ดีตัวเนาะ โอ้ ไหวคุณนึงคุณข้ามทุกคนนะครับ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิโอ้ยเงินหลายหลายจัว ถือจะว่าเมียจะว่าลาได้ไหม นี่แหละได้เงินมาแล้วนี่แหละ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนบุถ้ามาเงินผู้ขานี่นั่น สีได้งอกให้เจ้าของบ้านดิ สิ่งนี้ตามมือท่านต้นไปโอนจะยงด้วย เอาเอาเอาตังค์มาไว้นี่เด้อตังค์มาไว้นี่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่นะ ไม่เออมีมีความสุขเด้อก็ได้ไปทำบุญประมาณนี้ เด้อ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสุนันตุโพนันโตเยเทวาสังฆาสัมพุทธานุภาเวนะเด้อเงินไหลน่องท่องไหลเขารวยตั้งมือนี่เด้อเป็นต้นไป รวยหอดประเทศไทยรวยหอดประเทศลาว เอาจะสั่งกระโศกใส่บารมีลำด้วยเป็นมหาเศรษฐีใส่ยามาก็จะยามาสีตั้งแต่มื้อนี้วันนี้เป็นต้นไปโอมถยมรวยเอาซา
จะคุณหอดปีก็จะปีหอดปีไหลไปไหลมา
เดี๋ยวนี้พี่น้องเอาไปปลูกกันเด้ออันบ่พ่อกัน
แล้วไปพยาบาลแล้วแล้ว
แล้วถูกแขนโยเดี๋ยว
มีเด้อ
หมอสู้หมอ
ตามนั้นตามเรื่องเศรษฐี
ทำล่าเราเอากระจกออกมาเนี่ย
เอา
ใจพยาบาล
พี่ยังดองกันเนาะแม่นดองบ่แม่นเรื่องส้มสิแม่นดองเนี่ยแม่นดองห้ามสิห้ามดองห้ามสิห้ามแม่นบ่ต้องเพื่อประเทศเล่าแม่นคนแม่นจังได๋ต้องอยู่ตรงบ่เศร้าประเทศประเทศลาวสิแต่งตัวสวยดีงาม อันนี้งาน งามแม่ผู้นี้เอ้า เออเอาภาษาเล่ากันเออให้ของให้สวยหน่อยไปเด้อให้ให้ให้ โอ้วาสนามีสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวน้ำมาติดประเทศไทยเนาะ มาหาของคน คนส่งใส่บารมีมหาลาหาคนเด้อพยายามของคนไปใช้ยามหาที่เกตตะบุรีวันนี้เป็นต้นไปหน้าโมที่จะสว่างโอมรวยเอาซา เอาไปไปไป